ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอมากกว่าแค่ พี อาร์ สื่อดังเชื่อรุดฟานิสเตอรอยสร้าง Impact สูงให้แมนยูได้ เดวิดแมคคอนเนลนักข่าวคนดังกล่าวกับมินเดอร์ว่าการที่แมนยูไนเต็ดได้รุดฟานิสเตอรอยมาร่วมงานสตาฟเป็นผลดีมากกว่าแค่มาสร้างข่าว พี อาร์ การที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้อดีตกองหน้าอย่างรุดฟานิสเตอรอยมารับงานสตาฟโค้ชนั้นเป็นมากกว่าการประชาสัมพันธ์ในยุคการบริหารของเซอร์จิมแรดคลิฟจากการที่แมนยูไนเต็ดจบฤดูกาลที่แล้วด้วยการยิงไปเพียง ห้าสิบเจ็ด ประตูในพรีเมียร์ลีกซึ่งต่ำที่สุดในครึ่งบนของตารางกองหน้าของพวกเขาสามารถทำได้ดีขึ้นแน่ด้วยเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆในการแนะนำจากปรมาจารย์ในการทำประตูในเงื่อนไขสัญญาใหม่ของเอริค เทน ฮากกับแมนยูไนเต็ดคือการปรับทีมสตาฟโค้ชของเขาโดยเบนนี่แมคคาที่โค้ชกองหน้าไม่น่าจะกลับมาที่สโมสรในช่วงปรีซีซั่นหลังจากปฏิเสธโอกาสที่จะเข้าไปสืบทอดตำแหน่งต่อจากแวงซองกอมปานีที่เบิร์นลีย์ความเชี่ยวชาญของฟานิสเตอรอยในการทำประตูอาจประเมินค่ามิได้สำหรับเทนฮาก ฟานิสเตอรอยคาดว่าจะเข้าร่วมทีมงานโค้ชของเทนฮากที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์นี้เมื่อผู้จัดการทีมชาวดัตช์เซ็นสัญญาฉบับใหม่ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดโดยกองหน้าระดับตำนานจะได้รับมอบหมายให้ดึงเอาสิ่งที่ดีที่สุดของมาร์คัส แรชฟอร์ดและลาสมุส ฮอยลุนด์ออกมาท่ามกลางฟอร์มการเล่นที่ไม่เข้าขากันของพวกเขา จิ๊กซอว์สำคัญผีแถลงคว้าตัวแอชเวิร์ธผอ.กีฬาคนใหม่ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบรรลุข้อตกลงกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดแต่งตั้งแดนแอชเวิร์ธมารับตำแหน่งผู้อำนวยการกีฬาแล้วการย้ายมาสู่โอลด์แทรฟฟอร์ดของบิ๊กบริหารคนดังล่าช้ามานานหลังสองสโมสรไม่สามารถตกลงเงื่อนไขเงินชดเชยได้หลังจากที่แอชเวิร์ธต้องทำสวนมานานกว่าสี่เดือนและดูเหมือนว่าต้องขึ้นศาลอิสระเพื่อปลดล็อกแต่ตอนนี้การย้ายทีมของเขาได้เกิดขึ้นแล้วแอชเวิร์ธวัย ห้าสิบสาม ปีจะเริ่มต้นทำงานในตำแหน่งของตนเองในโครงสร้างใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยมีผลทันทีก่อนนี้แอชเวิร์ธต้องการให้สาริกาขึ้นอนุญาโตตุลาการเพื่อช่วยการย้ายสกัดของเขาขณะที่ปีศาจแดงก็สนับสนุนการดำเนินการของเขาและพร้อมจ่ายค่าทนายความต่างๆแอชเวิร์ธจะเข้ามาทำหน้าที่เกี่ยวกับสมรรถนะด้านฟุตบอลทั้งหลายการสรรหาบุคลากรและการปฏิบัติการให้กับแชมป์อังกฤษ ยี่สิบ สมัยตามที่เจสันวิลคอกซ์ผอ.เทคนิครายงานตรงต่อเขา แอชเวิร์ธก็จะรายงานเรื่องราวต่างๆตรงต่อเซอร์เรบเบลฟอร์ดที่เป็นมือขวาของเซอร์จิมแรดคลิฟในการตรวจสอบปฏิบัติการด้านฟุตบอลของสโมสรต่อไป ผีเดินเครื่องตั้งวีเวลช่วยงานหลังบ้านเดวิดออสตินนักข่าวดังจากเดอะแอธเลติกรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังดำเนินการเพื่อดึงคริสโตเฟอร์วีเวลอดีตผู้อำนวยการเทคนิคของเชลซีเข้ามาช่วยในเรื่องตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้ ปีศาจแดงเพิ่งประกาศแต่งตั้งแดนแอชเวิร์ธเข้ามาเป็นผู้อำนวยการกีฬาเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา หลังจากบรรลุข้อตกลงเรื่องค่าชดเชยกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดล่าสุดแมนเต็ดเดินเครื่องต่อเนื่องหวังดึงวีเวลเข้ามาเสริมทีมหลังบ้านในสัญญาระยะสั้น โดยฟอร์เรียนแพทเทนเบิร์กจากสกายเยอรมนีระบุว่าวีเวลน่าจะเข้ามาทำงานในตำแหน่งผอ.ฝ่ายสรรหา วีเวลในวัย สามสิบเจ็ด ปีโดดเด่นเรื่องการสอดส่องประสิทธิภาพดาวรุ่งและฝ่ายสรรหา รวมถึงจะนำความรู้ข้อมูลในด้าน multi-club model เจ้าของเดียวกันมีหลายสโมสร ซึ่งจะเป็นระบบที่แมนเต็ดน่าจะยึดต่อไปในอนาคตแพทเทนเบิร์กบอกว่าดีลนี้เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วและวีเวลรอแค่ Work Permit เท่านั้น วีเวลเข้าร่วมทีมเชลซีในเดือนธันวาคม สองพันยี่สิบสอง แต่ออกจากตำแหน่งในเดือนกรกฎาคม สองพันยี่สิบสาม ก่อนจะทำงานที่เชลซีนั้นวีเวลเคยเป็นแมวมองของฮอฟเฟนไฮม์หัวหน้าแมวมองเรดบูลเซาบวกรวมถึงผอ.เทคนิคและฝ่ายวางแผนขุมกำลังของ อาร์ บี ไลป์ซิก โรมาโน่คอนเฟิร์มแมนยูเปิดฉากทาบกองหลังไบเยิร์นมิวนิกเสริมทัพ ฟาบิโซโรมาโน่นักข่าวฟุตบอลคนดังรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเริ่มดำเนินการพูดคุยกับมัตไทเดลิกเซนเตอร์แบ็กไบเยิร์นมิวนิกเป็นที่เรียบร้อยแล้วโรมาโน่กล่าวว่ามัตไทเดลิกกับแมนยูไนเต็ดอาจจะเป็นหนึ่งดีลที่น่าจับตามองในช่วงซัมเมอร์นี้เนื่องจากเรารู้ว่าพวกเขากำลังสำรวจตลาดสำหรับตำแหน่งกองหลังตัวกลางและตอนนี้มีการติดต่อระหว่างตัวแทนของแมนยูไนเต็ดกับเดลิกไปแล้วแต่เราอาจต้องรอนานกว่านี้อีกเล็กน้อยเพื่อให้บางสิ่งที่เป็นรูปธรรมมากขึ้นในตอนนี้เดลิกไม่ต้องการสิ่งรบกวนสมาธิระหว่างช่วยฮอลแลนด์ทำศึกยูโรแต่แน่นอนว่าแมนยูไนเต็ดได้ติดต่อกับเอเย่นต์ของเขาเพื่อทำความเข้าใจสถานการณ์ณเวลานี้ยังไม่มีการตัดสินใจใดๆเขาเป็นหนึ่งในชื่อที่อยู่ในลิสต์ซึ่งยังไม่มีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการจากทั้งแมนยูไนเต็ดหรือสโมสรอื่นๆอีกทั้งจรัสแบรนด์เวตเองก็คงอยู่ในลิสต์ของแมนยูไนเต็ดเช่นกันแต่ค่าตัว เจ็ดสิบ ล้านปอนด์ที่เอเวอร์ตันต้องการนั้นยังถือว่าแพงเกินไปมาดูกันว่าสำหรับเดลิกแมนยูจะสามารถเซ็นสัญญาด้วยเงื่อนไขที่ดีกว่าหรือไม่หรือพวกเขาอาจต้องพิจารณาทางเลือกอื่นในตำแหน่งนี้ด้วย ผีลูกหนักยื่นสัญญา ห้า ปีให้เดลิก เดอะเทเลกราฟสื่อแดนกังหันรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยื่นข้อเสนอให้มัตไทเดลิกกองหลังไบเยิร์นมิวนิกด้วยสัญญายาว ห้า ปีทีมเอเย่นของปลากหลังชาวดัตช์กำลังเจรจากับปีศาจแดงระหว่างที่ตัวนักเตะลงสนามให้ฮอลแลนด์ในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายเวลานี้คาดหมายว่าทั้งสองฝ่ายน่าจะสามารถตกลงเงื่อนไขส่วนตัวได้ในไม่ช้าและเดลิกจะต้องรอให้สองสโมสรเจรจาการย้ายสังกัดต่อไป ยูไนเต็ดและบาเยิร์นเริ่มพูดคุยเกี่ยวกับค่าตัวการย้ายทีมของเซนเตอร์แดนกังหันแล้วโดยตัวนักเตะมีสัญญาจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด พี่เสือเคาะแล้วขอค่าตัวเดลิก สี่สิบสองจุดสี่ ล้านปอนด์รายงานข่าวจากฟอร์เรียนแพทเทนเบิร์กผู้สื่อข่าวดังของสกายสปอร์ตเยอรมนีเปิดเผยว่าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะต้องจ่ายค่าตัวมัตทาเดลิกให้กับบาเยิร์นมิวนิก สี่สิบสองจุดสี่ ล้านปอนด์บวกโบนัสปีศาจแดงต้องการเซ็นสัญญากับกองหลังคนใหม่ในตลาดซัมเมอร์นี้เพื่อทดแทนราฟาเอล วารานที่หมดสัญญาไปเดลิกคืออีกหนึ่งทางเลือกของยูไนเต็ดและสโมสรดังจากพรีเมียร์ลีกมีข่าวเปิดการเจรจาและมีความคืบหน้าไปมากโดยก่อนหน้านี้มีข่าวออกมาว่าพวกเขายื่นข้อเสนอให้กับกองหลังทีมชาติเนเธอร์แลนด์พิจารณาแล้วที่ ห้า ปี ซึ่งคาดหมายว่าทั้งสองฝ่ายน่าจะสามารถตกลงเงื่อนไขส่วนตัวได้ในไม่ช้าล่าสุดแพลตเทนเบิร์กได้ออกมาเปิดเผยว่ายูไนเต็ดจะต้องจ่ายเงินให้กับทีมเสือใต้ สี่สิบสองจุดห้า ล้านปอนด์พร้อมโบนัสอีกจำนวนหนึ่งตอนนี้ยูไนเต็ดยังไม่ได้ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการแต่มีการติดต่อกันระหว่างตัวแทนนักเตะกับทัพปีศาจแดงแล้วเอริค เทน ฮากซึ่งเคยเป็นเจ้านายของเดลิกวางให้เขาเป็นเป้าหมายหลักในการเสริมแนวรับและโทรศัพท์เจรจาด้วยตัวเองหลายหนแล้วเดลิกย้ายจากยูเวนตุสไปอยู่กับเสือใต้ด้วยค่าตัวมหาศาล หกสิบเจ็ด ล้านยูโรเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง และตอนที่ย้ายจากอาแจ็กไปเมืองตูรินเขามีค่าตัวถึง แปดสิบห้าจุดห้า ล้านยูโรฮอยลุนแฮปปี้ อี ที เอช อยู่ต่อหวังซีซั่นหน้ายิงกระฉูดราสมุส ฮอยลุนศูนย์หน้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยอมรับว่าแฮปปี้ที่สโมสรตัดสินใจให้โอกาสเอริค เทน ฮากดำรงตำแหน่งผู้จัดการทีมต่อไปในฤดูกาลหน้าเทนฮากตกเป็นข่าวอย่างหนักว่าจะถูกไล่ออกก่อนที่จะพาแมนเต็ดคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพโดยการเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ในรอบชิงชนะเลิศ ปีศาจแดงพูดคุยกับผู้จัดการทีมหลายคนแต่ท้ายที่สุดก็ตัดสินใจให้เทนฮากอยู่คุมทัพต่อไปและกำลังพูดคุยกับเทรนเนอร์วัย ห้าสิบสี่ ปีเกี่ยวกับสัญญาฉบับใหม่อีกด้วยเมื่อถามถึงการที่เทนฮากยังได้รับโอกาสต่อไปฮอยลุนให้สัมภาษณ์กับฟอร์เรียนแพทเทนเบิร์กนักข่าวชื่อดังหลังจากทีมชาติเดนมาร์กตกรอบยูโร สองพันยี่สิบสี่ ว่าผมมีความสุขมากๆที่เทนฮากอยู่ต่อเขาเป็นโค้ชที่ดีมากนะ ผมมีความสุขที่จะได้ร่วมงานกับเขาต่อไปในปีนี้และผมก็ตั้งตารอที่จะได้ร่วมงานกับเขาอีกหลายๆปีด้วยฮอยลุนย้ายมาจากอาตาลันตาด้วยค่าตัว เจ็ดสิบสอง ล้านปอนด์เมื่อซัมเมอร์ที่แล้วดาวเตะวัย ยี่สิบเอ็ด ปียิงไป สิบหก ประตูจาก สี่สิบสาม นัดซีซั่นแรกที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเมื่อมองไปถึงซีซั่นใหม่ฮอยลุนกล่าวเสริมว่าผมอยากจะดีขึ้นกว่าเดิมและยิงประตูให้มากขึ้นหวังว่าเราจะคว้าแชมป์ได้อีกถ้วยนะ มีรายงานว่าแมนเต็ดกำลังพิจารณาอย่างจริงจังในการเซ็นสัญญากับมัตทาเดดิกกองหลังของบาเยิร์นมิวนิกในช่วงซัมเมอร์นี้และเมื่อถูกถามเกี่ยวกับดีลดังกล่าวฮอยลุนตอบว่ามันไม่เกี่ยวอะไรกับผมผมตอบคำถามนี้ไม่ได้แต่เขาเป็นกองหลังที่ดี ลาซิโอนัดแมนยูคุยใหม่เรื่องค่าตัวกรีนวูดลาซิโอจะกลับมาเจรจากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรื่องการคว้าตัวเมสันกรีนวูดกองหน้าที่มีอนาคตไม่แน่นอนหลังจากข้อเสนอแรกถูกปฏิเสธไปแล้วคอริเอเล่เดโลสปอร์ตสื่ออิตาลีรายงานว่าลาซิโอกระตือรือร้นที่คว้าตัวกรีนวูดมาเสริมแนวรุกสำหรับฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพั ยี่สิบห้า และจะกลับมาเปิดการเจรจากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกครั้งในสัปดาห์นี้ตามรายงานระบุว่ากรีนวูดเป็นที่ต้องการของเคลาดิโอ โลติโตประธานสโมสรลาซิโอมาตั้งแต่ปีที่แล้ว แต่ตอนนั้นเป็นเคตาเฟ่ที่ได้ตัวไปครอบครองในสัญญายืมตัวจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตลอดฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ อย่างไรก็ตามโลติโตยังไม่ล้มแผนการคว้าตัวกรีนวูดมาเข้ารังสตาดิโอโอลิมปิโกกรุงโรมให้ได้ อุปสรรคสำคัญยังคงเป็นเรื่องค่าตัวที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตั้งเอาไว้สูงถึง สี่สิบ ล้านยูโร ทั้งที่สัญญาปัจจุบันของกรีนวูดในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดเข้าสู่ปีสุดท้าย ก่อนหน้านี้ลาซิโอยื่นข้อเสนอแรกไปให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่ถูกปฏิเสธกลับมาแล้ว เป็นข้อเสนอที่มีมูลค่าเพียง ยี่สิบ ล้านยูโร บวกกับเงื่อนไขส่วนแบ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับการย้ายทีมครั้งต่อไป ทางนี้กรีนวูดได้รับรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีของเคตาเฟ่หลังจากลงเล่นไป สามสิบสาม เกมลาลิก้ายิง แปด ประตูกับ หก แอสซิสต์ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ